ความรักของสาวแอฟทักษอรค่ะ คนนี้ปีใหม่เชียร์แอฟเปิดใจมีรักครั้งใหม่แล้วจริงหรือไม่ มาติดตามเรื่องราวนี้กันนะคะ ต้องบอกว่าอยู่เป็นโสดมานานแล้วเลยค่ะสำหรับอีกหนึ่งสาวสวยที่โลดแล่นในวงการมานาน คนที่เรากำลังพูดถึงคือสาวแอฟทักษอรนั่นเองเลยค่ะ ยอมรับว่าเป็นผู้หญิงที่ทุกคนอยากจะให้เธอมีความรักใหม่สักที ดูเหมือนว่าหนุ่มคนนี้จะเข้าตาเข้าใจเธอมากที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญดูแล้วเนี่ยลูกสาวเธอก็จะปลื้มด้วยล่ะค่ะหนุ่มคนนี้ที่เรากำลังพูดถึงนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ เป็นหนุ่มหล่อหน้าตี๋อย่างตี๋ธนพล เคยไปออกรายการสามแซ่บด้วยกันด้วยนะคะ โดยทางด้านของหนุ่มตี๋เองเนี่ยก็ออกตัวเลยแล้วค่ะว่าชื่นชอบแอฟมากๆ ทำให้หลายคนกระจิ้นกันไม่ไหว ที่สำคัญมีข่าวหนาหูเลยว่ากำลังศึกษาคบหาดูใจกันกับสาวแอฟ ก่อนจะออกมาเปิดเผยความจริงนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีอะไรนอกเหนือจากการเป็นพี่น้องกันถึงอย่างไรแล้วนั้นลูกสาวอย่างปีใหม่เองก็อยากจะเห็นคุณแม่มีหวานใจแล้วนะคะ ซึ่งลูกสาวเองก็ไฟเขียวเปิดรับมากๆ หากจะมีหนุ่มใหม่มาดูแลหัวใจคุณแม่ ยังไงก็รอเป็นกำลังใจให้แหละค่ะ